nó đi không có mặt thì kèm cái cầu đâu Kèm nhạc à, tìm nhạc cầu xuân xuân học thịt đâu

มาเด้อราดอกินเบียแอายแก้ยแก้ยแก้ยก้ยเ้ยแก้ยแก้อแก้าก้ยแกเก้ยอยแา้ยแกยก้ยแก้อแกอาแก้ยแก้้าเอยแก้ยแเยแอ้ยอยแกยเอ้เแก้ยแเ้ยแก้ยอก้อยแกก้ยแก้้เก้ยแก้เอยกกยอาเ้าเ้ายายก้แ้ น้องกิมกิม้ยกินเลยนะงับคลายจนอาป็นปากลายงับงับมาเด้อมาเ้อมาเ้อ

มีขวมาลายมีขวมนามอมันมาได้ขหดไมันม่ได้ไมมวมมาแมาวพี่มาทงนี้มาเด้อมาด้อตบูตับมูตนี่ตัมีะเนี่ยแม่มาแม่มาจใสุ่ดแม่มาเราไปให้แม่มาอเดิจานนึงเด้อจานหน่งอาวตัวนี้ไปแม่ยกไปเอาลูกปุ้ยเอาอันนี้ชื่อก็ได้ ่มื่อขวากเบาพิเดียกันเมืขวานเลยเมื่อเพี้ยมเพิมีอนเนียไป่ีนอานนตเตียมาเด้อมาเด้อมาเด้อวงมีอีกะอ้อีกเม่เตียกไม่ทูไม่ทูเผอว่ท่านไปเจมแบบเผือไปเจม อีเน้ไปใส่เดีเนยังบอกนอ่ตองตำเนาะไกลๆนี่ๆยื้น้อกมันจอกมึงนี่นะนย่เออเนื้อแกกินโซ่กไกลวนี่ยไกกินโซ่กันกินโซกินโซ่เสียเสี้ยงแน่แน่กระจายก็ด้เลยไม่เห็ดเบิ่งข้ามยายนีตี

อ๋อม่บุญาแมย่งาเมือละเื่อาเบื่เอะ้สาวสวยมได้เนอยมีใหกีนหมเบอี่ยเป็นแม่หาง้อีเยแม่ยังแม่เป๊กบอสเปกไง

Đưa, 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 đưa đa đa nhung nhìn nhịp nhọc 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 con nhọc

เบาเบาเปนบนะมาไปาที่ละมานี่ยนังเมาเมเด้ามอกว่น้าบอกต่างใอาจรย์้อง้เราเอามบ่น่ยดนะยนั่เราบวนะเมอไฮะไอ้มม่วงเสนอม่ด้กูมีสคคนเดียวพี่น้องขนาดบวงยังคือเื่อ ตอนนี้มยไว้นอยเจียไก่กันหน่อไวท่นแล้วก็เกไปล้างไปล้างไปโอ้ยบ้าเลยเก็บกรดาู่กููกูกกูสิลไปเดียวแล้วขเมยข้าเลยแม่กลัเรื่หัน่วนตัวโอ้ย ว่าจะล้างกากันได้หันขันได้กันแล้วเริ่มกันแล้วว่ามันือเลยนี่มันขื่อผู้หญิงสัตว์เลย

คุณิ่งวะคก็จะกินหลดเหมแมงก็กิน้อหม่อใช่่เพราะว่าสีไม่หอไม่ยิ่งบอกผ